และนี่คือสามเครื่องมือนะฮะหลักๆ ที่คนหลั่งไหลครับเข้ามาใช้แล้วก็สามารถที่จะทำเงินแล้วก็ทำกำไรใน std888 Academy ของเรานะครับนั่นก็คือ1ครับเครื่องมือห้องนะลายบอกนะครับโซนการเข้านะฮะก็จะมีโซนบนแล้วก็โซนล่างนะฮะที่สามารถทำให้เราเนี่ยมีโอกาสทำกำไรได้แบบง่ายๆครับและ2ครับเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า std888 Indicator ครับดูเพียงแค่ 2 จุดเท่านั้นครับก็สามารถที่จะทำกำไรหรือว่าทำเงินได้แล้วครับและอันที่3ฮะจะเป็นในส่วนของ Telegram เมื่อ Master หรือว่าบอทเนี่ยนะฮะเข้าออเดอร์เพียงแค่วินาทีเดียวครับข้อมูลตรงนั้นครับหรือว่าราคาตรงนั้นจะถูกส่งไปที่ Telegram ครับแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้แบบทันเวลานี่เป็นนะฮะสามเครื่องมือหลักๆที่จะสามารถทำให้พวกเราครับสามารถที่จะมีกำไรมีรายได้นะฮะเปลี่ยนเงินโลกให้เป็นเงินเรากับ std888 Academy ครับ